ไปสิ
เราว่าตั้งหลักเขาก็ให้เศร้าเมื่อยเนี่ยเราว่า
บ่แต่ได้ห้องเป็นขี้บ่แต่
สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์พี่น้อง เปลี่ยนกระดูกหมา
เอาเอาทั้งนอกได้ทั้งนอกทั้ง
หันเออหันบูทออกมาข้างนอก
เอานี่ออกมาทั้งนอกสิ เออบ่ใส่แบบไม่รถ
หันเข้าในบ่
มันสิเป็นน็อตอยู่คนละฝั่งล่ะนะใส่ทางไหนก็คือเก่าทางนั้น
หืม
มันสิเป็นล็อกน็อต
บ่เราว่าหันทางนี้เข้าทางในบ่เราว่า
แต่แม่นครับ
<laughs>
หันออกบ่ได้เด้
เนี่ยจะสั่นเดียว
หันออกหรือหันเข้า
ก็ต้องหันเข่าตัวเนาะ
นั่นเห็นบ่
บ้าที่มันต้องหันออกตัวนั้นบ่แม่นบ่
บ่หันเข่า เอาทั้งหูมีน็อตสอดน็อตมาทางข้างนอกต้องหันงูมามเข่าตัว
หันหลังออกข้างนอกจะว่าเขาในยังไงเนาะ
ฮะ
ก็แต่บางสอนนั้นก็อยู่ข้างนอกตัว
บ่เอาหน้าทั้งหน้ามันซุบเข่า
อืม
น็อตมันสิมาอยู่ทางนอก
เราคือข่อยว่านี่ไปเสียแล้ว
เอาทั้งมีน็อตมาทางนอก
เออนั่นละ มันต้องถือข้างกันหัน
แล้วนี่ว่าเขา เนี่ย
ครับ
อืมมันจะว่าเขาในแล้วก็งุ่มเขาในตัวเนาะ
เดี๋ยวพอดีบ่กับหูน็อตฟิตบ่พอดีบ่เห็นหูน็อตไป
บ่เดี๋ยวมันตันบ่เห็น
หูน็อตไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งซื้อยานะ
สูบไปมันซื้อหูน็อตเลยน่ะ
ซื้อแล้วครับเนี่ย
เออเห็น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 ห้องแผ่นซิม
วิดบ่ห่างบ่แต่ได้ห้องเป็นทีมบ่
ห้องห้องห้อง
ห้องยืนบ่
ห้องแผ่นหนึ่ง
กันหนึ่ง
อืม ห้องเราเจ้า ขออยู่ท่านี้เลย
<laughs> เดี๋ยวบ่ายแล้วบ่ว่างเลยที
ก้นลงปวดเอวอ่ะดอก
นั่นละแผ่นหนึ่งพอดี
เอา ถึงหูน็อตพอดีบ่ดาไปหาน็อตมาใส่ อันละขันน็อตใส่ก่อนครับเดี๋ยวจะมาเป็นอย่างขึ้นมา
พอดีพอดีว่างเลยว่างเลยมันหนักว่างก่อนหาเนาะก่อน
ว่าว่างขันน็อตก่อนจังเงียบขึ้นมาใส่อันเทิงก่อน
ว่างหา ว่างหาเนาะก่อน ถ้าบ่ว่างก็ถือไปจักเครื่องมือก็ได้
น้องว่าอยู่ถือไว้ก็ต้องบอกกันบ้างเนาะเกียดเดีย
น็อตอันเก่าเขาไปใส่น็อตอันเบิดนึง
หมอนอนไม่ก็มีเดี๋ยวซื้อมาเหมือนนอนใหญ่วิสัย ซื้อมาไปถ่าเลยเหรอนอนเงานอนอีหลี
อันเก่ามันก็อันเก่ามันบิดเท่าล่ะนี่นี่อันเก่ามันถึงมันบิด
บ่ซื้อนอตแข็งมาแล้ว
นี่เจ้ นั่นนี่เจ้
นอตดำเงาแม่
อันนี้อันนี้มันบิดเพิ่นเลยเปลี่ยนดอก
มันถึงเรือนี่ถึงบ่
ถึงแล้วเนาะ
มาใส่ด้วยขันถึงกับแม่น
ตัวนี้มันบิดนะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ปูนซื้อมาเขาซื้อมาของเงา
อ่ามันบิดบิด
เขาเป็นกายด้วยน่ะ
มันบิดอยู่ปลายมันนะ
เออล่ะ
บิดสืบช่วงปลายมัน
ใช่นะ
แล้วมันมาแผ่ตัวนี้ มางัดกับตัวนี้
กระดูกหมามันแพ้
มันมางัดกัน
ใส่ดูมันน่ะ
เอาให้เขาแยกให้ก่อนได้ไหมล่ะก็จะไปเสียบรถมันบ่ซื้อ
แล้วก็จะยกขึ้นก็ได้ไหมล่ะ ให้เราเล่งกันเนี่ย
เขาสิหมุนยกขึ้นมันก็จังสิซื้อตัวเนาะ
เอา เทียบบัน
ซื้อบ่ ปุ๊บบัดนี้
ด้วย นั่นนะ อยากจังหน่อยเนี่ย
ไปไปหาเบอร์เดียวกันไม่อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านนอกตัวเมียหันใส่สองตัวมันยังบ่ใคร
ตอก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  นะเรียบร้อย อ้าคือเงาเถอะพี่ น็อตของแท้ตัวนี้
บ่มันใส่ยังตลาดมันดินได้มันยังนั่นเจ๊เก่งบ่ได้
น็อตของแท้ว่างเลยว่างเลยเจ้าว่างเลย
ผมเจ้
แม่นเจ้า
เมื่ออดสวานนะ
เจ้าคันดูเขาไปหาอีกคน
อีกรีขันไหมคนบอกขันเหรอ
หาตัวเมียมาใส่สองตัวดึงรัดกันแข็งไว้มันก็บ่เกลียนบ่ขาด
ถ้ามันบ่ได้ห้องแผ่นซิมบ่คือบ่ได้ออก
ได้บ่ครับ
ห้องแผ่นซิมบ่ทางนี้ จะบ่ได้ใส่บ่แม่นบ่
อันสลักมันบ่บิดบัดนี้มันก็สิได้ห้องอยู่แค่หน่อยๆมันก็สิ
เนี่ยอันนี้แม่
บ่บ่ได้ใส่ครับตัวนี้
คือบ่ใส่ สิเหลือได้แผ่นซิมเหรอ มันที่มันสิเหลือได้บ่ใส่
เดี๋ยวว่าญาติยันแต่บ่พอ
สั่งกิโลอย่างเดียวมั้ย
ก็ใส่ใส่แผ่นจิ้มเท่านี้น้ำแผ่นหนึ่งสองแผ่นพอดีเนาะ
ถอดออกก็ได้
แม่น
ถอดออกไหมก็ก่อนจะได้
เดี๋ยวทางเนี่ย
บอห้องแผ่นจิ้มก่อน
ทางเนี่ย
คอยทีดึงออกผิวห้องใส่ใส่แผ่นจิ้มสิ
พูด ฟังน้ำเราบ่ได้ใส่
ทางข่อยบ่ได้ใส่มันห่างอยู่
มันห่างมันใส่ได้อยู่เด้อเพิ่น
ข่อยสิใส่ซะนี่
เดี๋ยวผมถอดทางไหนออก
ถอดน็อตออกเลย
ถอดทางของเจ้าล่ะถอดออกก่อนผมสิดึงออกมาเบิดพ่วงหมดเลย
ถอด ถอดน็อตออกเลย
ถอดน็อตออกกับอันนั้น
กระดูกมาทางนี้ก็ออกห้องแผ่นซิมซะก่อน
ว่ามันสิมัน
วันที่ฟิตวันที่ฟิตบ่ฟิตเด้ลูกพี่
พอดีไหม ยานน็อตมาถึงที่แรก
ถึง อืมเจ้าได้เฮ็ดใหม่บัดเริ่มต้นใหม่บัดนี่
เริ่มต้นใหม่บ่เนี่ย
เอาทางไหนเขานี่นะเริ่มต้นไหม
ได้เป็นขี้ไม้เฮาอยู่รถปีอาเห็นบ่ซุ่มเป็นขี้หน่อยเห็นไหมเนี่ย
เอา
ซุ่มอันหน่อย อยู่เทิงรถ
ข่อยบ่น่าเว้าเด้ข่อยข่อยเสนอนำเสนอดีดีเด้เพิ่นก็เฮ็ดนำข่อยดีดีเด้
ข่อยลืมคิดว่ามันเป็นของเก่าอยู่แล้วมันมันเป็นของใหม่
มันมีอยู่นะแผ่นที่มันมีอยู่นะบ่หยังดอก
เนี่ยคิดว่าอะไรอย่าง
บ่ของเก่าแล้วมันสึกแล้วคัน
ผมบอก
หน้าตัวนี้มันบ่สึกมันบ่ได้ร่องเลยคันตัวนี้มันเตียงดีๆพี่
ยังว่ามันสึกแล้วเนาะมันบ่สึกเด้
มันเป็นของใหม่เนาะของเก่าเนาะ
อืม
ลืมคิดพอ
บ่ต้องถอดเอาลูกพี่ไปหั่นก็ฆ่ากันไปหั่นล่ะ
ค่าจังไหนข่อยสิห้องนี่ตัวนึง
สิห้องข้างนอกติบ่ห้องข้างในติ
ห้องข้างนอกน้ำอันนึง แล้วบีนยังว่าเรียนออกไป เรียนจิ้มหน่อย
คือบ่อันเก่านี่อันอันนี้ไหมอันนี้มันอยู่ไสวะ ตัวหนาๆนี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเก่าอยู่อันเก่าสอนให้แน่อ๋อบ่อันนี้อันใหญ่คือคนละมอง
เห็นไหม มันอยู่เทิงติ
แมนแมน
อันเก่ามันบ่อยู่นี่ล่ะมันรวมแห้ง
รู้จักเรื่องละ
มันเสียศูนย์เดียวมันเลยร้อง
โอ้ตัวนี้มันสิหนาโพดเนาะมันสิหูน็อตสิบ่ถึง
เราจะถามเรื่องคน
พี่เพชรจิ้มหน่อยอยู่นี่มีอยู่
พี่อยู่พี่
พี่เจ้าเลี้ยงผม
อืมกินอิ่มแล้วก็เฮ็ดตัวมันเป็นประโยชน์นี่ไหมวะ
เห็นไหม
อันนี้มันจมสองอันนี้ครับไม่ได้จมอันเดียวคือทั้งนั้น
โอ้ท่านน่ะก็ซ้อมมาแล้วหัวเสียบทุนผมเราก็เห็นสิ
เขาเอาเอาเลยวันนี้
เอา
เดี๋ยวนะแป้ง
เอานี่นี่ค่ะ
เอาแป้งเก้านี่ตีใช่
แม่น
เบิ่งหูน็อตน้ำหมุนหูน็อตมันเรายกใส่แล้วมันยังไม่ได้หมุน
ใส่ ใส่ข้างข้างในแผ่นหนึ่ง
แผ่นครีมทางนี้ก็ใส่บ่เอาใส่
เออใส่ก่อน
ใส่ทางใน
เราจังว่าเดี๋ยวใส่จังใส่ข้างนอกอีกทีหนึ่ง คันว่าคันมันรวมก็ใส่สองไปเลยข้างนอกบ่ต้องใส่ก็ได้
เอาล่ะตอนนี้ก็บ่ใครยินเสียงอยู่
ถึงเห็นหูบ่ล่ะ หูอยู่ใส่ลูกพี่บิดเนี่ย หูอยู่ใส่ล่ะ
มันหมุนให้มันอยู่จังหวะจังสุบเนาะ
เอาว่าเบิ่งกันได้เดี๋ยวหูอยู่ใส่
เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าเฝ้า
มันบ่ถึงงัดลงมาก่อน
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่ข้างในเนี่ย
งัดลงมาก่อน
สอดน้ำตัวกันเห็นหูเทิงแหม่
เอาเห็นเนี่ยได้แล้วได้แล้วนั่นน็อตเลย
อันสันมันใส่เดือดอันซื้อมามือเสาถึงบ่ถึงอยู่นอสันมีอยู่
งัดหูลงมาก่อนว่า
เอาหูมันหมุนลงไปมาทันเราเอาทั้งหัวทั้งสันไม่ได้จมนี่ว่างไว้ขี้ดินนี่จมได้ทั้งไตขึ้นปักหลด
อยู่เสียงก็ได้ เดี๋ยวครับ
เอาหมุนลงมาก่อนปล่อยก่อนนะพี่
มันสิตกใส่ตีเราว่างไว้ขี้ดินรถตัวพัง
เออเออพอยกคุณเลยพ่อ
เออ
เนี่ยเห็นบ่
เอาว่างกับขี้ดินก็ได้
เอาสอดน็อตวันเนี่ยสอดน็อตเข้าไปวัน
ถึงว่าอันสัน
เนาะ
ถึงวันชันก็ถึง
นั่นล่ะขัน
นั่นน่ะ
เว้ย
พอดีพอดดิ
พอดีพอดียึดหัวน็อตอยู่
อ่าเดี๋ยวจำเหมือนตัวเมียมันอยู่ดอก
ผู้เด็กผู้ชายอยู่นะเสียงเข้าใจเข้าใจอยู่
เริ่มมันได้ที่ก็สิมีมาแปลกๆก็สิสมทบมาอีกแล้วสิคำเนาะ มามามามันหนัก
วางก้อนทั้งนั้นผีมันจีนมันงานตั้งอีลอยกันซุกตั้งผีไป
มาก่อน
เดี๋ยวเอานี่ติดไปใส่
มามาสุก คมมันอันนั้นลงดู คมเด็กมันสอดตั้งผีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอดแต่ละข้างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างๆตัวนี้ก้อนน้อยหนึ่ง
เออ
ใส่มันเข้าได้ก่อนจะ เอาติ่งมัน
เขาบ่
เอา
ล้มบ่
มันนะ
เขาบ่ โอเค
งัดขึ้น
เงือกเลย โยกไปก่อนครับจะได้ ผม
เดี๋ยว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 พี่น้องซอยจังหวัดก่อน
เดี๋ยวไปเอา
ยกขึ้นไปข้างใน
ก่อนมันตีไม่เขาไม่มันรุดลง
ไว้ถึงขึ้นกับบ้าน
คนถอดเล็กทั้งนั้นหรอกเว้ยว่าเสียงัดทั้งนั้น
เอายกไม่ออก
เดี๋ยว
เมื่อกี้ก็ไม่
ว่าไม่มันยังอยู่
ไม่ก็ข้าง
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
โอ้ตรงนี้ลงมาซอยวะ
เอากระบอกเขาออกจะได้
บอกลงมา
โอ้ผมมันเดี๋ยวกระบอกเขา
บอกลงมา
เตรียม
แต่ว่ากระบอกนักได้หรือพี่
เอาขึ้นไปใส่
คือดันบ่ขึ้นฮะ
นอนหลับแล้ว
เอา
กินข้าวแล้วอยากนอนไปนอนแล้ว
แค่แค่ผม เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รุดไม่รุด
ไม่ไปใส่
ไม่รุด งานเขาแล้วบาด
ฮะ
<laughs> งานเขาแล้วไม่รุดเนาะ
งั้นหรอก สอดสอดข้างก็ได้
ผู้เดียวไม่ออก
มันหลุดลงไปเอง
มันไม่ได้เอาออกมันรู้
มันหลุดลงไปเอง
หามใส่กันมาดิหามเอาไว้ใส่
บ่ได้เอาออกมันรุนแรง
หามบาดนี่
หือ
หามพอมันลอยหน่อยนึงแล้วก็เอาไม้นั้นออกมาเนี่ย
สอดพี่เด้อ พี่เด้อพี่เด้อใส่พี่ที่ไปใส่หันดิกระบอก
เอาไม้สามสอดไปนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอมันลอยขึ้นจะหน่อย
พี่มาสอดมาคล้องมันเก่าพี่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 
สอดสอดต้องเห็นด้วย แล้วไม่ใช่เกียร์
เออยกยกยก
เอาไหม
เออ
เออพ่อ
เอาขึ้นมาให้อีก
วางเลย
เอาขึ้นมาให้อีก
พอเอาไว้ทำนั่นละเอาไม้นี่วางเอา เอา
พอแล้ว
เอา
เอา
เออยกยังดูเดี๋ยวพ่อ
โอ้ยแนบหนากันเลย
บอกหลายคนเลยพวกเขาพวกมันยังไงเนาะ
จักแล้ว
หุบเขาอีกดูพี่ หุบเขาอีก
เอายกขึ้นแท่นรถก็ได้น่ะ ยกขึ้นแท่นละตอนนี้รถ
ยกยกคือเก่านั่น
ยกไม่สอดยกก็เก้าเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้มันจะดีขึ้นบ่ครับแม่นครับตัวนี้ตั้งแต่
เอาไม่ไม่สอดเราเรื่องเงา
เอาไม่
ค่อย
เอาเข้าไป นี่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 มาเอาไม่นี่
ยกหรอก
เอาใส่ผิดเลยใส่ผิด
น่าจะไม่นั่นมึง
นี่ มันบ่มีแห้งไป
มึงจะไม่มึงจะไม่
เออนี่นี่ใส่นี่เอา
เออกูมีแห้ง
ไม่ใส่ไล่ตั้ง
นี่เออ
นอนท้องก็ตื่น
ดูเอาไม่ใส่ไล่ตั้งดูพอดีเลย ไงไม่ไล่หนึ่งไปไล่ตั้ง
เดี๋ยว ยกให้เรายกให้เรายกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
จับไม่
ยกยกยก
มึงมาทางผีตัวปัญญาอ่อน
เอาเบิ่งเดี๋ยวดิ
เออ
โยกขึ้น
มันฆ่ากระดูกหมามันฆ่ากระมันฆ่าทั้งหน้า
มาฆ่ากระดูกหมา
อืม
ทั้งที่
มันเรียงกันอยู่นั่น
มันงัด
ยัดยัดตัวนี้ลงไปนั่นน่ะ
เพเพเอา
นี่มันงัดนี่
ตัวนี้ไปน่ะ
ใส่ชนี่
เออ
มันจะมาไหล
ตัวนี้ตัวนึงน่ะ
มันอะไรไปที่เนาะ
เออ หุบแขนมันเข่าจังหน่อยนะลูกพี่ หุบแขนมันเข่าจังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกับของตลาดเนาะ
พ่อพ่อตัวนี้ว่าทำไมเหรอ อ๋อมันขัด
ขัดน้อยเดี๋ยวไว้แต่ยุ่งมันตัวนี้นะกันนะ
เอารถกระสิดับเพราะรถบัดเนี้ย
อืม
รถกระสิดับไปแยกน้ำมันซอยไหมลูกพี่
ปั๊มสีห้างอะไรยังไง
เอา
อืม
มันขึ้นรถเขา
ยกขึ้นก็บ่ได้คือเก่า
อืม
ก็บ่ได้คือเก่า
ยังไงยังไง
มันต้อง
โอ้เลยตกตัวนี้ก็ได้
มันต้องหุบกระบอกมันเขา
เจ้าก็บ่สูบตัวนี้ขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ต้องตั้งกันได้สูบขึ้นเลยไหม
นี่เดี๋ยวมัน สีสูดก็สูดเอาฮะ
ยกขึ้นดูบาดนี่
เอาตัวนั้นตัวนั้น
เอา สีสูด
เอาลมมาพี่ลมข้างหน้าพี่
โอ้ห่วย มันเฮ็ดอยู่เหียเนาะ
เออ
แล้วมันล่มใส่เจ้าด้วยพี่
เออ
เป็นยังลูกพี่ ขวนขึ้นหลายทีลูกพี่มันยังเข่ามัน
ฮะ
มันยังเข่ามัน
อะไร
ปั๊มบ่ดีติ
ปั๊มมันดีกล่องกระดาษมันเบิดอายุมันตันเบิดแล้วจนมันเปีย เขาจะไปซื้อละ
งานเขาเยอะ
ถอดข้อพี่
ได้งานอีกแล้ว
ถอดเถอะนั่นแหละเออ เออยังไม่ได้จับ
รถดับพี่น้อง คลิปหน้าจังสิได้ใส่เด้อคลิปนี้รถรถดับแล้ว คลิปหน้าดูกันใหม่เด้อยังไม่จบ
เจ้าชุดตัวนี้ขึ้นมา